เป็นดีไซน์ซึ่งเขาเรียกว่าอะไรอะ twist นิดนึง มีแบบแบบว่าดูน่าสนใจแบบว่าดูเรียบแต่ว่ามี detail อะไรอย่างเงี้ยกระโปรงตัวนี้มันเป็นผ้าฝ้ายเป็นผ้า top dye ซึ่งมันมันแฝงความเป็นสปอร์ตนิดนึงอยู่แล้ว
ฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
จริงๆแล้ว เราอยากให้ใส่กางเกงแต่ว่าตัวนี้จริงๆแล้วมันถ้าเราไม่ได้ตั้งใจว่าต้องลุยฝนเปียกมากอะไรมากมายเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าสบายแล้ว
ก็คือเติมสีกระเป๋ากับรองเท้าให้
เข้าไปให้มันดูชุดแบบดูน่าสนใจขึ้น
ให้ดู fresh ขึ้น
ก็ถือว่าได้เป็นไอเดียให้กับสาว
ใช่
ทั้งสี่ลุคนะวันนี้ที่แบบว่ามีสีสันด้วยมีเป็น monotone นิดนึง
วันนี้พี่เล้งมาคุ้มมาก
ใช่ครับ
สี่ลุคเต็มที่
<laughs> ปัจจุบันเชื่อว่าผู้หญิงไม่มีใครที่เดินออกจากบ้านแล้วไปทำอะไรอย่างเดียวแล้วกลับบ้านปัจจุบันเนี่ยบางคนต้องไปทำงานเดี๋ยวไปกินข้าวกับเพื่อนไปประชุมเพราะฉะนั้นการแต่งตัวมันเหมือนกับว่าต้องครอบจักรวาลนิดๆคาดเดาไม่ได้
ใช่ เราคาดเดาไม่ได้ คาดเดาเรื่องฟ้าฝนดินฟ้าอากาศมันไม่ได้เลย
จริง เพราะฉะนั้นเสื้อผ้ามันต้องกลายเป็นว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราให้ได้
ลุคเนี้ยถ้าไม่ใช่หลิน
ถ้าเป็นคนธรรมดาเดินตามถนนใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่ใช่หลินเลย
เสื้อตัวนี้ ไม่น่าจะรอด
มีน้องที่นางชอบลุคนี้มากชอบลุคหลินมาก และบอกเลยว่าจะใส่ ไม่แคร์ฟ้าฝนดินอากาศทั้งสิ้น
เราก็อยากจะลองว่าเออทำไมหลินใส่ได้เราถึงจะใส่ไม่ได้
และแล้วพี่แนน style editor แห่งกราเซีย
เราได้พบแล้วครั้งก่อนเราพบกับ
คุณพี่แนนซี่คราวนี้พี่แนนซ่า
นี่แนนซ่า
หน้าฝนน่ะในเมืองไทยอ่ะมันจะไม่มี ดีไซเนอร์คนไหนอ่ะทำเป็นคอลเลกชันเนาะ
ใช่ฮะ
Rainy season อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะไม่มีเนาะ
เออ
ไม่มีไม่มี
เพราะแต่แต่เมืองนอกอ่ะมันมีเยอะว่าจะเป็นอังกฤษอะไรเงี้ยเพราะว่าอังกฤษมันเมืองฝนตกเนี่ยอย่างพี่แนนพี่แนนเป็นคนที่ท่องเที่ยวบ่อยมากคือเธอสามารถดูในอินสตาแกรมได้นางไปเที่ยวเกือบรอบโลกแล้วแอฟริกานางก็ไปถึงแล้วเหมือนกัน
<laughs> ยังยังไม่ถึงรอบโลกนะ
ยังไงคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แนนก็จะก็จะคุ้นชินกับสภาพภูมิอากาศของต่างประเทศ
สภาพของอากาศของต่างประเทศ
ฝนตกบ้านเขากับฝนตกบ้านเราต่างกันไหมคะ
ต่างกันยังไง
ต่างกันต่างกันอย่างคืออย่างอย่างที่เซาท์แอฟริกาหรือว่าจะเป็นนิวยอร์กหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือต่างประเทศเนี่ยก็จะมีภูมิอากาศที่คือเป็นฝนแต่ว่าเป็นฝนปรอยตลอดเวลาแล้วจะลมแรงมากสมมติเดินไปอย่างเงี้ยกระโปรงปลิวชัวร์
อ่า
คือแบบกระโปรงเปิดฟลิปขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็คือเมืองไทยเราก็จะเป็นแบบฝนก็คือฝนเลยแฉะเลยอะไรเงี้ยนะฮะ
คือฝนแบบฝนแบบ
เปียกโชกเปียก
เปียก
ป่าโซน
ชัวร์
โชกเลยใช่เป็นแบบ
ร้อน
แล้ว
ว่าป่าร้อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสภาพอากาศของที่ไหนแบบไหนที่โหดที่สุดอะคะ
บาหลีมะ
ก็ บาหลีด้วยแล้วก็อังกฤษลอนดอนอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงช่วงหน้าฝนใช่
แต่
มันเป็นยัง
ไหมคะ
ช่วงหน้าฝนนะ
ไงอะคะหน้าฝนหรือหน้าฤดูไหนเอ่ย
คือ ฝนเขาจะแบบตกเรื่อยๆปล่อยๆคือจะทรมานมากแล้วก็ส่วนที่อังกฤษเนี่ยคือมันจะฝนแล้วจะ dark ด้วยคือถือว่าเป็นยุคมืดเลยถ้าเกิดเคยดูหนังแบบพวกแบ็กแมนอะไรเงี้ย
อ่าให้ feel นั้นเลย
อ่าแบทแมนคือแบบเป็นแบบ ใช่ feel คือแบบว่า dark มากอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต่างกันเนี่ยเวลาเมืองนอกมันถึงมีถึงถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ยัดมาเป็นในคอลเลกชันว่าเป็น raining season อย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีแทรก
จริงมันก็แทรกอยู่ในใน Fall Winter แหละ แต่ว่าการทำคอลเลกชันของดีไซเนอร์ต่างประเทศหรือว่าทั่วโลกเนี่ยยกเว้นไทยอะนะฮะ ก็คือเขาจะเขาจะรวบไปเลยคือชื่อ Fall Winter แต่ว่าการทำคอลเลกชันของเขาเนี่ยแต่ละลุคเนี่ยมันจะมีเยอะลุคมาก สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ลุคแต่ว่า
ก็ทำเผื่ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ในโชว์เนี่ยเขาจะทำเขาจะแบ่งเป็นคล้ายๆกับ quarter อะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะประมาณว่าสมมุติมี สามสิบ ชุด ห้า ชุดอาจจะสำหรับแบบว่าช่วง pre fall หรือช่วงหน้าฝน pre fall เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับคอลเลกชันเล็กก่อน fall winter อย่างที่บอกว่าพอแบ่งไปแล้วเนี่ยในในคอลเลกชันก็จะมีเป็น fall เป็นช่วงหน้าฝนก็จะมีเป็นชุดแบบอาจจะสำหรับเดินในในในช่วงอากาศแบบว่าฝนตกครึ้มๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเรื่องของ material เข้ามาเกี่ยวข้อง
ที่แตกต่างกันอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นแบบบนรันเวย์ก็อาจจะแบบว่าค่อยๆเชื่อมโยงไปว่าโอเค อากาศมันเริ่มเปลี่ยนเป็นหนาวแล้วนะ ระหว่างก่อนที่จะแบบช่วงเปลี่ยนของฝนกับหนาวเนี่ยมันจะมีเรื่องของลมเรื่องของลมพัดเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยแปรปรวนมันก็จะแบบเขาจะทำแบบว่ารองรับในช่วงแบบว่าอากาศนั้นๆ
แปรปรวน
เราดูจากลุคเมืองนอกแล้วแล้วก็ดึงทั้งคอลเลกชันมาเลย ดึงมาใส่
อย่าเอาฝนบ้านเขามาใส่ฝนบ้านเรา
ด้วยหรือบางทีอันนั้นก็หนึ่งและอีกบางครั้งเนี่ยบางทีก็ของเมืองไทยตอนนี้หลายๆคนดีไซเนอร์อย่างที่พี่แนนก็รู้ดีว่า หลินกับโยเกิร์ตก็น่าจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้หลายคนใช้ใช้ผ้าที่มัน ที่มันเริ่มเป็นเทคโน
อือฮึ
อย่างชุดอย่างวันนี้อย่างวันนี้
อย่างเช่นในนี้ของเราสองคน
ใช่อย่างอย่างของ
อย่างของ ทีแอนด์ ที เนี่ยก็คือใช้เป็นผ้า
ของแบรนด์นี้ก็แบบว่า
กันลมจริงๆเห็นอย่างนี้คือมันหลินนึกว่ามันจะบางนะคะมันเป็นรูๆอย่างเงี้ยแต่จริงๆกันน่าจะกันลมใช่ไหมคะ
ใช่ อ่าฮะ
กันลมจริงๆแล้วมันบอกว่าก็เปียกได้แต่แบบเพราะว่ามันมันมีการเคลือบ
อ่า
พี วีซี เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะคือมันโชคดีตรงที่บ้านเราเนี่ยดีไซเนอร์ไทยรู้จักเรื่องของการใช้ material มากขึ้น
ไหนสาวๆแต่พูดแล้วไม่เห็น
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
โชว์เหรอโอเค
ภาพ นิดนึง และอย่างนี้สมมติอันนี้คือลุคจากคอลเลกชันพี่แน
อือฮึ
เป็น total look ของเขาเลย
total look คือลุคจากคอลเลกชัน
ใช่จากรันเวย์มาเลยค่ะ
จากรันเวย์เอาถามจริง
จากรันเวย์ใช่
ลุคเนี้ยถ้าไม่ใช่หลิน
<laughs> ถ้าเป็นคนธรรมดาเดินตามถนนใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่ใช่หลินเลย
เสื้อตัวนี้ ไม่น่าจะรอดคือบางคนเนี่ยอย่างที่อย่างที่รู้ว่าคนไทยเราจะมีจุดบอดจุดจุดแบบว่าจุดด้อยจุดเด่นบางคนอาจจะคอสั้นอะไรก็แล้วแต่เสื้อตัวนี้ไม่น่าจะรอด
ไม่แต่สมมติว่าก็ชอบอ่ะก็อยากใส่เหมือนอ่ะ
มันก็มีวิธีการดัดแปลงได้อย่างเช่นแบบว่าอาจจะหยิบชิ้นใดชิ้นหนึ่ง
อ่าฮะ
ใน total look อะฮะแล้วก็มาใส่กับชิ้น
อ่าฮะ
basic หรือว่าใส่กับชิ้นอะไรที่มันแบบว่า
อ่า
รู้สึกว่าเข้ากับตัวเอง
แต่ไม่สามารถใช่ไหมคะคนปกติหลินว่าก็น่าจะ
คือถ้าเกิดเป็นคนปกติแล้วหุ่นเหมือนหลินเนี่ยเขาสามารถเป็น
ยากนะ
carry อยู่
นางแบบได้นึกออกไหมเขาก็จะ carry ได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแม่ค้าเป็นเด็กมหาลัยเป็นแบบ
อ่า หุ่นแบบมาตรฐานสาวไทยอย่าง
อ่าอ่า
ชายร้อยหกสิบห้าใส่มาก็แบบว่าอืม
นี้
ไม่เห็นภาพ
ต้องมีมีคนจริงให้ดู
มีน้องที่นางชอบลุคนี้มากชอบลุคกลิ่นมากแล้วบอกเลยว่าจะใส่ ไม่แคร์ฟ้าฝนดินอากาศทั้งสิ้น
<laughs> ยังไงก็จะใส่
ชื่อแนทค่ะ มารินพันแก้ว จบแล้วเพิ่งเรียนจบค่ะ ทำงาน
ถ้าสมมติว่าอย่างแนทน่ะถ้าสมมติว่าแนทชอบลุคเนี้ยจากรันเวย์อะโอเคไม่ไม่ติดเนาะพี่แนนเนาะ
ไม่ติด ไม่ติดแต่ คอติด
ก็เพราะความชอบว่าเราชอบในตัวหลินแล้วอะไรเงี้ยพอหลินใส่เราก็อยากจะใส่เราก็อยากจะลองว่าเออทำไมหลินใส่ได้เราถึงจะใส่ไม่ได้ ก็เลยอยาก เป็นความอยากทำให้อยากจะได้ทดลองใส่ในในชุดที่หลินเขาใส่แล้วสวยบ้างอะไรเงี้ยก็เอาง่ายๆรวมๆว่าอยากจะสวยเหมือนเขาบ้าง <laughs>
คือถ้าเกิดสังเกตดูเนี่ยฮะ ช่วงตัวเขาเนี่ยจะแบบ ไม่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 ดู perfect ขนาดนี้ใช่มันจะแบบตันไปนิดนึงจริงๆแบบถ้าเกิดสมมติว่าไอ้ตัวเสื้อเนี่ย
ไม่ตรง อ่า อ่าฮะ
อ่า
มันสั้นขึ้นอีกนิดหน่อยมันจะช่วยให้เขาแบบว่าเอ้ยเห็นป่ะมีโครงขึ้นมาละ
อ่าใช่ถ้าเกิดสมมติว่า
ตัวจะดูยาวขึ้น
ถ้าสมมติว่า
มันก็จะไม่ตัน
แนทเลือกเสื้อที่อยู่ในในระดับเนี้ย
ใช่
มันจะดูแบบว่าโคร่งไปไหมหรือว่าแปลกๆไปอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังมั่นใจนะว่าแบบเออมันใส่มันก็ยังดูดีอะเพราะเรายังแบบเราใส่แล้วเราชอบอะในชุดนั้นอะไรเงี้ย
ชอบชอบอะไรในลุคในลุคอันนี้
เสื้อ ชอบเสื้อ
เราอาจจะเอาของเขามาใช้มาใส่ทั้งหมดไม่ได้ใช้มันอยู่กับเราไม่ได้อะเราควรที่จะแบบ เอามิกดีกว่าไหมเพราะว่าสัดด้วยสัดส่วนแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้หลินแล้วอะ
เสื้อนะ
อ่าถ้าเขาชอบเสื้ออย่างเงี้ยสามารถเปลี่ยนท่อนล่างได้ไหมคะ
แต่พี่แดนกำลังบอกว่ามันผิดที่เสื้อค่ะ
จริงๆมันเป็นพิธีซื้อ
พี่แนน แต่คือ
อ้าวอาจจะชอบที่มีหลายสีไงดูแบบ
แนทบอกชอบเสื้อ ไม่ได้อ่ะพี่แนนอ่ะสมมติ
ยังไงดีอ่ะพี่แนน
ก็ไม่ก็ต้องเป็นโจทย์ให้พี่แนนว่าสมมติว่า
อ่า จะเอาเสื้อ
ต้องเป็น ต้องเปลี่ยนทั้งเสื้อแล้วก็กระโปรง ต้องลองเลือก อ่ะ
จริงๆถ้าเกิดอยากสนุกสนุกมากขึ้นก็
อ่ะ ไม่แล้วนี่ดูเป็นชนเผ่านะดูเป็น
ใช่
ซีซั่นนี้มาก
ใช่
ยังไงอะลินว่ายังไงดี
หลินว่าไงเหรอก็
หลินว่าไม่เป็นนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้กลัวว่ามันจะหลุดจากลุคหลินเพราะยังไงเราก็ยึดเสื้อไว้อยู่แล้วแต่แค่ แอบลุ้นว่าเราจะได้ออกมาในรูปแบบไหน
ได้ละคงคอนเซปต์ว่าน้องที่ชอบเสื้อพี่แนน
เป็นเสื้อตัวเดิม
ก็เสื้ออ่ะฮะเราก็มีทางแก้
ก็คือเมื่อกี้เรา กับพี่แนนหลินโยเกิร์ตก็เลือกเลือกดูว่าแบบชิ้นไหนดีชิ้นไหนดี
อือฮึ
สุดท้ายลงตัวที่
กระโปรง
กระโปรงตัวนี
ฝากหยิบนิด
้
ที่ละอ่ะ
โอเคจริงๆถ้าเกิดอยากสนุกสนุกมากขึ้นก็
อ่ะ ไม่แล้วนี่ดูเป็นชนเผ่านะดูเป็น
ใช่
ซีซั่นนี้มาก
ใช่
ยังไงอะลินว่ายังไงดี
หลินว่าไงเหรอก็
หลินว่าไม่เป็นนะคะ
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้กลัวว่ามันจะหลุดจากลุคหลินเพราะยังไงเราก็ยึดเสื้อไว้อยู่แล้วแต่แค่ แอบลุ้นว่าเราจะได้ออกมาในรูปแบบไหน
ได้ละคงคอนเซปต์ว่าน้องที่ชอบเสื้อพี่แนน
เป็นเสื้อตัวเดิม
ก็เสื้ออ่ะฮะเราก็มีทางแก้
ก็คือเมื่อกี้เรา กับพี่แนนหลินโยเกิร์ตก็เลือกเลือกดูว่าแบบชิ้นไหนดีชิ้นไหนดี
อือฮึ
สุดท้ายลงตัวที่
กระโปรง
กระโปรงตัวนี
ฝากหยิบนิด
้
ที่ละ
โอเค
ก็อย่างที่พี่แนนบอกว่าเมื่อกี้มันผิดที่เสื้อ แต่ว่าเราก็เลือกข้างล่าง
ใช
ให้ข้างบนมันถูกได้
่
อ่า
ใช่
แต่เราแอบชอบเสื้อนะมันมีสองสีอะมันน่ารักอ่ะ
คือด้วย silhouette ของกระโปรงอะความสอบมันช่วยมันช่วยท่อนบน
อ่าใช่ คือคือมัน
ให้ดูแบบไม่ใหญ่มากอย่างนี้
มันสอบแล้วก็ช่วยเน้นสะโพกให้มันแบบว่าดูมีรูปร่างมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็
เก็บผม
เราเราเลือกที่เก็บผมเพราะว่าจะได้แบบว่าคอดูยาวมากขึ้นมันก็เป็นทางแก้อีกอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็พับแขนขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยก็เห็นว่าจะแบบช่วงช่วงนี้ก็จะแบบดูยาวขึ้นไม่ตันเหมือนแบบครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
ถ้าเป็นหลินหลินจะไม่กล้าถกแขนกลัวไหล่ใหญ่คือจริงๆไม่
ไม่จริงๆเพราะบางครั้งมันคือการพลางบางคนแบบคิดว่าฉันแขนใหญ่ฉันใส่อย่างนี้ไม่ได้หรอกยิ่งดูใหญ่มันไม่จริงเลยเพราะว่าด้วย silhouette ของเสื้อเนี่ยมันมันแยกไม่มันมันทำให้ คนตัวใหญ่ใส่แล้วมัน มันดูเป็นปกติเพราะคนตัวเล็ก
ดูเป็นทรงเสื้ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทรงเสื้อ
ข้างล่างมันก็จะดู soft เข้ารูป ข้างบนมันก็ดูโค้ง แต่ด้วยแบบสีมันก็ทำให้แบบว่า ตัวมันเป็นเหมือนเป็นเดรสไปเลยแบบดูแบบเข้า เข้ากันอะก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ชอบดีเหมือนกัน
สำหรับวันนี้ บี หนึ่ง และ บี สอง ต้องลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่แนนมากเลยอ่ะ
เอาค่ะพี่แน
ก็
น
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ช่วยให้ลุค
ค่ะ
ค่ะ
ปรับเปลี่ยนลุคจาก
มีหนึ่งมีสอง
รันเวย์ จากรันเวย์
มาสู่ชีวิตจริง real way อ่ะฮะ
มาสู่ชีวิตจริงจากรันเวย์ to real way ได้อย่างแบบสมบูรณ์มาก
ก็สนุกดี
ได้เลยไว้มาใหม่พี่แนนไว้เจอชุดยากๆมาอีก
หาเพื่อนไปเดินเล่นแล้ว
ได้
ถ้าเปรียบเทียบของนอกเหรอ summer sale ได้ไหม
เอาเสื้อผ้าตอนเซลล์
ไม่รอรอรอเสื้อผ้าแบบว่าแบรนด์นอกเซลล์พอดีไง summer sale ส่วนส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบถือร่ม เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผู้หญิงบางทีก็ตัวเล็กกว่าเรา แล้วแล้วเขาไม่ถืออย่างนี้
อ๋อแล้วเขา
เขาถือกันนี้แค่เนี้ยแล้วน้ำมันก็จะไหลมาโดนไหล่เราเราตลอดเวลาเราก็แบบเฮ้ยกูจะถือร่มทำไมวะ
อ่า โดนเราโดนเรา
ไม่มีเพราะไม่มีใครซื้อนะเปทุกคนจะใช้เครื่องกันฝนเป็นแบบมีมีอย่างอังกฤษเนี่ยมันจะมี aquascutum
ก็มันต้องใช้เรื่องของแบบ
ต้องต้องส่องกระจกดู
ใช่ <laughs> อันนั้นก็โหดร้ายเกินไป
Treasure.